เกี่ยวข้องกับคนไทยผมบอกได้เลยนะครับมีระดับสามสิบล้านคน เป็นอย่างน้อยฟังแล้วอย่าเพิ่งตกอกตกใจนะครับว่าอะไรมันจะเกี่ยวข้องกับคนไทยมากขนาดนั้นเกี่ยวอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นงบประมาณของภาครัฐแล้วก็เงินกองทุนในระบบประกันสังคมเอาไก่แค่ประกันสังคมเนี่ยนะผู้ที่อยู่ในระบบในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่เกษียณนะยี่สิบสี่ล้านคนโดยประมาณเกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับใช้เงินบำนาญที่ต้องมีการแก้ไขสูตรเนี่ยอีกแปดแสนคนเกือบล้านนะครับเติมเกษียณกันไปปีละเป็นแสนคนนะครับแล้วก็ไอ้เงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยที่รอบแรกบอกว่าจะแจกให้กับวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีสองล้านเจ็ดแสนคนคุณผู้ชมสองล้านเจ็ดแสนคน นะส่วนคนอายุยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้าปีที่รอคอยกันอยู่ว่าทำไมเป็นเดอะแบกของประเทศทำงานชำระภาษีเนี่ยนะครับถึงไม่ผ่านการพิจารณาในรอบนี้ ถ้าคิดตัวเลขกลมๆนะผมว่าต้องรออีกสักประมาณสิบห้าล้านคนเห็นไหมฮะยี่สิบล้านล้านหนึ่งสิบห้าล้านคนบวกกันไปนี่คือ ข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเดี๋ยวค่อยๆติดตามกันทีละเปาะทีละเปาะว่าวันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างผมบอกคุณผู้ชมเลยฮะวันนี้มีได้มีเสียนะถ้าเป็นภาษามวยมีแตกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับการต่อสู้ของภาคประชาชนในวันนี้ เริ่มต้นกันที่สำนักงานประกันสังคมกันก่อนวันนี้ไฮไลท์เลยเป็นวันประวัติศาสตร์ ในรอบสามสิบปีอ่ะคุณผู้ชมคิดว่าข่าวแบบนี้มันข่าวใหญ่ไหม ในรอบสามสิบปีนะครับ ที่ กำลังจะแก้ไข สูตรคำนวณบำนาญชราภาพ ให้กับผู้ประกันตนครั้งแรกในรอบสามสิบปีโอแม่เจ้า คุณผู้ชม สูตรของเก่าเนี่ยนะครับมันเก่าไม่ทันสมัยส่งผลทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำถ้าคุณผู้ชมดูยุคลชนข่าวมาตลอดเนี่ยผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยมันมีอย่างที่ไหนส่งเงินสมทบประกันสังคมไม่ว่าท่านจะอยู่มาตราสามสิบสามหรือย้ายมาเป็นมาตราสามสิบเก้าไปคำนวณสูตรคณิตศาสตร์อีท่าไหน เหลือเงินบำนาญเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ย หรือบางคนได้พันสองเนี่ย บางคนได้พันหกเนี่ย คุณผู้ชมเข้าใจในสิ่งที่ยุคลเป็นเดือดเป็นร้อนแทนผู้ประกันตนไหมครับมันจะไปพอกินอะไร เดือนหนึ่งมีเงินบำนาญพันสองพันไปดูบรรดาข้าราชการสิครับ เงินบำนาญก็เป็นหมื่นหลายหมื่นกันทั้งนั้นเขาถึงมีชีวิตรอดไง แต่ผู้ประกันตนซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติเนี่ยนะครับได้เงินบำนาญแปดเก้าร้อยพันสองพันมันต้องแก้ไขสังคายนาทั้งระบบหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดว่า มันก็ต้องใช่อยู่แล้วนะครับวันนี้บอร์ดประกันสังคมประชุมกันนานกว่าสามชั่วโมงมีข่าวดีครับ คุณมารศรีใจรังษีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมบอกว่า มีมติเป็นเอกฉันท์ ให้แก้ไขสูตรคำนวณบำนาญชราภาพทั้งมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้า โดยจะเริ่มจ่ายแบบใหม่คาดนะครับว่าเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งจะทำควบคู่ไปกับการปรับเพดานค่าจ้างนะครับ ส่วนผู้ประกันตนที่เกษียณไปแล้วอ่ะตอนนี้ได้เงินบำนาญอยู่ แปดแสนคน บางคนได้แปดร้อยเนี่ยผมรู้จักคนได้เงินบำนาญเยอะนะเพราะเพราะยุคคนเนี่ยสู้เรื่องนี้มาตั้งแต่โควิดละนะบางคนได้เก้าร้อยบางคนได้พันเงี้ยนะครับ ท่านก็จะได้รับสูตรใหม่ด้วยนะก็หมายความว่าเงินบำนาญของท่านที่เกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับท่านก็จะได้ ปรับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนลองฟังดูครับ
ก็ในนามของสำนักงานประกันสังคมและก็บอร์ดประกันสังคมทั้ง ทุกมาตรานะคะมาตราสามสิบสามกับมาตราสามสิบเก้าได้มีมติเห็นชอบในหลักการดำเนินการเรื่องนี้ในการปรับสูตรบำนาญนะคะให้สำนักงานประกันสังคมนะคะไปกลับไปพิจารณาดำเนินการในรายละเอียดให้มีความละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดีจริงๆแล้วสำนักงานประกันสังคมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้ค่ะเราเริ่มมาตั้งแต่ปีหกสามและก็สุดท้ายมาสำเร็จแล้วก็เห็นรูปธรรมชัดเจนในวันนี้ในเรื่องการดำเนินการควบคู่กันกับการปรับเพดานค่าจ้างนะคะปรับเพดานค่าจ้างวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่ที่สอดรับกันพอดีค่ะมีส่วน
เห็นไหมคุณผู้ชมครับคือผมพูดคุณผู้ชมเข้าใจเราพูดเฉพาะบำนาญนะครับคือประกันสังคมเขามีเจ็ดสิบอย่าลืมนะครับตั้งแต่คลอดบุตรรักษาพยาบาล ไอ้พวกนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปสู้กันอีกหลายยกนึกออกไหมฮะแล้วอันนี้ข้อเดียวหนึ่งในเจ็ดก็คือบำนาญ บำนาญเนี่ยอันนี้เป็นสถิติประชากรไทยเลยนะคุณผู้ชม ประกันสังคมเนี่ยจะให้เกษียณตอนอายุห้าสิบห้าแต่ล่าสุดเนี่ยจะไปแก้กฎหมายนะครับจะให้ไปเกษียณหกสิบเนี่ยอันนี้กำลังประชาพิจารณ์กันอยู่ ทีนี้ ทุก ไอ้ทุกวันเนี่ยมีคนกินเงินบำนาญประกันสังคมเนี่ยแปดแสนคน ก็ต้องขออนุญาตพูดตรงๆนะฮะ แต่ละปีก็ ผู้ชราภาพผู้บำนาญก็ต้องมีเสียชีวิตไปบ้าง แล้วก็จะเติมเข้ามาอีกประมาณปีละแสนแต่ตัวเลขมันจะอยู่นิ่งตรงนี้เพราะมันมีเข้าแล้วก็ออกอยู่ประมาณแปดแสนคน ถามว่าที่ผ่านมาทำไมไม่ปรับ กลัวอะไร เขากลัวใช้เงินกับผู้ประกันตนเยอะๆครับ เขากลัวว่ากองทุนจะล่มจม เพราะปีหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องเพิ่มเงินอีกหลายพันล้านบาท มันก็เลยมีคำถามว่าคนเราเกิดมาทั้งทีบั้นปลายชีวิต มันจะไปกินเงินเก้าร้อย แปดร้อย พันหนึ่ง พันสองเนี่ยเพื่ออะไร พูดง่ายๆเงินบำนาญมันก็ต้อง พออยู่พอกินพอสมควร อย่ามาประหยัดเลยถ้ากลัวกองทุนจะล่มจมลองไปดูการใช้เงินของบอร์ดประกันสังคมซื้อตึกเงี้ย เจ็ดพัน ล้านเงี้ย ทำปฏิทินเงี้ย ทำเว็บแอปแปดร้อยห้าสิบล้านจนป่านนี้ยังไม่เสร็จเงี้ย ที่อย่างนั้นทำไมไม่เสียดายอ่ะ นะครับมาเสียดายอะไรกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโอเคนะสูตรผ่านละทีนี้ สูตรใหม่จะเป็นอย่างไรจริงๆรายละเอียดมันเยอะนะครับแต่ผมขอพูดโดยสรุปว่าสูตรใหม่เนี่ยแหละเป็นธรรม เพราะขับเคลื่อนโดยฝ่ายลูกจ้างอ่าคือพอมันขับเคลื่อนโดยฝ่ายลูกจ้างเนี่ยยังไงลูกจ้างก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเองถูกไหมฮะเรื่องอะไรลูกจ้างจะไปต่อสู้ให้มันได้บำนาญน้อยลงมันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรดังกล่าวเป็นการคิดค่าจ้างทุกเดือนที่เคยส่งสมทบ ปรับค่าจ้างในอดีตให้เป็นค่าเงินในปัจจุบันแล้วค่อยเอามาคำนวณแล้วก็เน้นหลักส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนที่เป็นจริงนะครับอันนี้อธิบายโดยอาจารย์สัทธรรมธรรมบุษดีกรรมการประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนครับยกตัวอย่างนี้ อย่างมาตราสามสิบเก้าที่เคยส่งฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ตอนมาตราสามสิบสามคือเขาเปลี่ยนมาไง แล้วก็เปลี่ยนไปส่ง สี่พันแปดร้อย ช่วงหกปีสุดท้าย บำนาญจะเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับสมมุติเคยได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จะเพิ่มไปเป็น สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หรือสูงขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีหลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมมันสูงขึ้นแบบนั้นแล้วกองทุนจะไม่ล่มสลายเหรอจะไม่เจ๊งเหรอไม่ล่ะครับอันนี้มันคือตัวเลขที่เป็นธรรม จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย จะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอาเปรียบผู้ประกันตนที่เกษียณซะด้วยซ้ำไป แต่เสียดายจริงๆงานนี้ไม่มีผลย้อนหลังนะสำหรับผู้ประกันตนที่เกษียณไปแล้วเนี่ยนะที่ได้เงินน้อยกว่าที่ควรจะเป็นจากสูตรแคร์นะครับเขาจะไม่คิดย้อนหลังให้นะครับจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ไปในทันทีอันนี้แค่หนึ่งในตัวอย่างเพราะแต่ละคนก็จะมีสูตรในการคิดคำนวณไม่เหมือนกันเพราะบางคนก็อยู่มาตราสามสิบสามไม่ไปไหนเลยบางคนก็อยู่มาตราสามสิบสามกี่วันกี่เดือนกี่ปีส่งมากี่งวดถึงย้ายไปเป็นมาตราสามสิบเก้าส่งมากส่งน้อยแตกต่างกันออกไปแต่เอาโดยสรุปมันดีต่อฝ่ายลูกจ้างอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าสูตรนี้ฝ่ายลูกจ้างเป็นคนสู้ไงครับ ไม่ใช่นายจ้างสู้ไม่ใช่ฝ่ายข้าราชการสู้ถ้าลูกจ้างสู้ลูกจ้างเขาก็ต้องขอเงินเพิ่มเพื่อความเป็นธรรมอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมดูยุคลชนข่าวเนี่ยจะพิเศษกว่า รายการอื่นๆนิดหนึ่ง เพราะไอ้ที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้มันแค่เรื่องเงินบำนาญ แต่สิ่งที่พ่อแม่ผู้น้องผู้ประกันตนเนี่ยสู้มา เอาแบบสู้ให้เห็นได้ชัดเลยนะก็คือยุคโควิดครับ ยุคโควิดจำได้ไหมคนตกงานคนไม่มีอันจะกินพวกเขาก็พยายามไปหาเงินฝากของเขาอะว่าไปอยู่ตรงไหนบ้าง เงินฝากของผู้ประกันตนอยู่ไหนอะก็อยู่ในกองทุนประกันสังคมผมที่จำได้เลยผู้ประกันตนอยากจะอ้อนวอนอยากจะกราบประกันสังคมบอกว่าขอเงินของตนเองที่ส่งสมทบมาช่วยชีวิตในช่วงโควิดหน่อยได้ไหม เพราะไม่รู้ว่าตอนโควิดเนี่ยจะตายหรือเปล่าอะว่ากันง่ายๆ ไม่มีกินแล้ว รัฐมนตรีตอนนั้นก็บอกทำไม่ได้เพราะมันต้องแก้ไขกฎหมาย คนนี้สู้มาตลอดครับหมอบูล กลุ่มขอคืนไม่ขอทาน วันนี้ก็เลยออกมาเรียกร้องอีกครั้งหนึ่ง ว่าผู้ประกันตนต้องสู้สามข้อนี้นะ อย่าไปหลงประเด็นเอาบำนาญก็ว่าไปข้อหนึ่งขอคืนครับ ได้ไหมขอคืนก่อนอายุห้าสิบห้า คือบอกว่าจะไม่เอาละเงินบำนาญอะไรอะเพราะไม่รู้จะอยู่ถึงอายุห้าสิบห้าหรือเปล่า ขอคืนได้ไหม จะทั้งหมดหรือบางส่วนกี่เปอร์เซ็นต์มีสูตรคิดคำนวณไหมคุณผู้ชมว่าดีไหมล่ะ ดีไหม สองถ้าไม่ให้งั้นขอกู้ กู้เงินตัวเองอะ จ่ายดอกด้วยนะครับ สมมุติว่าส่งสมทบมีเงินในกองทุนสองแสนขอกู้มาทำทุนหน่อยได้ไหมสักสามหมื่น แล้วก็ผ่อนเงินกู้ตัวเองทำได้ไหม อันนี้ขอที่สอง และขอที่สามก็คือขอแบบเลือกได้ไหม เลือกว่าไม่เอาบำนาญผมขอเงินก้อน ผมขอบำเหน็จเห็นด้วยไหมคุณผู้ชมเห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าดูผ่านทาง YouTube Facebook นะครับ นี่คือยุคลชนข่าวเนชั่นทางข่าวค่ำเวลาเราเรียกร้องเนี่ย ผลประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนเนี่ยมันต้อง มันต้องเด็ดขาดแบบนี้มันต้องไม่ไม่เกรงใจอ่ะคุณผู้ชมครับสามขอแต่ถ้าสามขอจะเกิดขึ้นได้ต้องเข้าบอร์ดอีกรอบหนึ่ง แล้วต้องไปแก้ไขข้อกฎหมายครับ ผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของเงินนะครับ ที่เขามีสิทธิ์ ถ้าขอคืนมันยากไป ขอเลือกพอได้ไหมผมอยากได้บำเหน็จอ่ะ มันก็ควรมีสิทธิ์เลือกนะคนเราอ่ะคุณผู้ชมครับ หรือ ขอเลือกไม่ได้ขอคืนไม่ได้ผมขอกู้ได้ไหม เห็นอย่างคุณผู้ชม ผมขอกู้ได้ไหม อืมนี่ครับ แม่งข่าวสารมันเข้มข้นจริงๆตอนแรกผมจะไปต่อกันที่ตึก เจ็ดพัน ล้านไม่เป็นไรนะตึกตึกสกายนาย เจ็ดพัน ล้านว่ามีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าตึกเนี้ยล่าสุดที่เป็นประเด็นเนี่ยนะครับกระทรวงมหาดไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีสั่งให้คุณอนุทินเนี่ยตั้งกรรมการสอบละ ชัดเจนนะตั้งกรรมการสอบละ ว่าตึกมันมันมีการทุจริตมันมีการเอื้อประโยชน์ให้กับใครหรือเปล่า เจ็ดพัน ล้านน่ะแต่ล่าสุดประกันสังคมบอกว่าไม่ถึง เจ็ดพัน ล้าน ซื้อมา หกพันเก้าร้อย ล้าน ซื้อผ่านกองทรัสต์ มีผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าจะเอาไปฝากธนาคารเนี่ยมันไม่พอกินกองทุนล่มแน่นอน ต้องรู้จักเอาเงินมาลงทุนแบบนี้เขาว่างั้น อ่ะเดี๋ยวตั้งกรรมการสอบนะไปเร็วๆหลายรายการของเนชั่นก็นำเสนอไปละคุณผู้ชมครับ